นี่คือดอกของเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
และนี่ของใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือไขไม่ออกใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเปลี่ยนกรอบมาแล้วไขไม่ออกเหรอ
เอ่อ ไปเปลี่ยนทั้งนี้เลยครับ
ทำรีโมทมาใหม่เงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วรีโมทเลยมีไหนครับ รีโมทเลยมีไหน
อยู่
ในวิดีโอนี้ครับจะมีเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะฮะเราจะทำทั้งหมดสามแบบครับแบบที่หนึ่งคือสำหรับคนทั่วไปนะครับแบบที่สองคือสำหรับสมาชิก YouTube ของผมแล้วครับและแบบที่สามนะครับสำหรับลูกศิษย์นะฮะซึ่งจะอยู่ในกลุ่ม จะอยู่ในกลุ่ม Facebook นะครับ คือเนื่องจากว่ากุญแจตัวนี้ด้านขวามือเนี่ยลูกค้าเข้าไป Copy ที่อื่นมานะครับเปลี่ยนกรอบนะเสร็จแล้วดอกใหม่ก็ไขไม่ได้ดอกเก่าก็ไขไม่ไขไม่ได้นะก็เลยทำให้ผมจะต้องไปแก้ไขนะครับ โดยการทำวิธียังไงไงก็ดูทีนะครับ ยังไงก็ดูให้จบนะฮะสำหรับคนที่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยจะ มีสิทธิพิเศษเหนือกว่าได้เห็นทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นทุกอย่างนะครับโอเคนะฮะขอบคุณนะฮะถ้าชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับถ้าอยากเป็นช่างกุญแจกดกระดิ่งแจ้งนะครับขอบคุณครับ
อยู่นี่ครับ
มาสิ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ โอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้ แตกละเอียดแล้ว อ่ะเดี๋ยว
บิดจนแตกอะ
เอาใช่ไปยันแตก
ต่อดอก
ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับกุญแจเนี่ยมีนะครับไขไม่ออกเพราะว่าเขาไปตัดที่ร้านไม่ได้มาตรฐานมา จะไปเห็นกับของถูกฮะร้านกุญแจที่เขาตัดสามสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยเพราะเขามั่นใจว่าตัดไปต้องใช้ได้เนาะอย่างว่านะครับยังไงก็อย่าเห็นว่าของถูกนะรถคันเป็นแสนๆนะครับเป็นคันเป็นล้านเนาะ จะมาอะไรกันมากมายแค่เงินห้าสิบร้อยหนึ่งนะฮะโอเคนะ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ
ไม่ยาวหรอก
รถมันเก่าแล้วไงจริงรถมันเก่าแล้ว อันนี้เป็นเหตุการณ์จริงนะครับไม่มี stand-in นะฮะแล้วก็ไม่มีตัวแสดงแทนก็เลยจะต้องมีการปิดเสียงบางส่วนเพราะว่ามีการพูดคุยนะครับ มีสายเข้ามีลูกศิษย์ตัวปรึกษาสารพัดสารเพนะก็เลยจะต้องมีการปิดเสียงเนาะ แล้วก็ได้เห็นวิธีการทำบางส่วนนะสำหรับคนที่ไม่ใช่สมาชิกนะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็จะมีการ slow motion มีการให้เห็นถึงวิธีการทำงานจริงๆนะแล้วก็มีเบื้องหลังนะครับการถ่ายทำทั้งหมดเลยนะครับ สิทธิพิเศษนะแบบ Exclusive สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับ อันนี้ไขแล้วหักเลยเหรอเมื่อกี้
อันนี้ขาแล้วหักเลยเหรอ
เอ่อ ช่วยกันนะครับ มีพี่คนมาบิดบิดไม่ได้
เดี๋ยวพี่ขอเอ่อขอตัวเขียนหน่อยสิ เอาเอากล่องดำๆผมมากล่องดำๆผมมา ไม่ใช่กล่องดำนี้กล่องดำใหญ่ๆ เออกล่องดำนี้ก็ได้ไม่ต้องไม่ต้อง พี่มีกล้องไหมมีกล้องไหม ไม่มีกล้องเนาะ กล้องมีไหม
กล้องอะไร
เปล่าเปล่าผมหมายถึงกล้องผม
ไม่มีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร หาอะไรอะพี่นพ
อ้าว ปิดไม่ลงไง
เอาไม่ต้องปิดแล้ว
ไม่ต้องปิดแล้วหล่นเลยจาน
จริงเหรอ
อืม
เดี๋ยวมันหายนะ
ลงไม่ลงแล้วอาจารย์ปิดแล้ว
เดี๋ยวผมจะลองเขี่ยข้างในให้มันหายเอาหายไปหายหัวไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้
ลืมแล้ว
โอเคอธิบายไปหน่อยตอนนี้ล็อกคออยู่ เราแค่ยกไปยกมา แล้วเอากุญแจคล้องไปได้ไหม ไม่อยู่ใช่ไหม อ้าวแล้วคุณล็อกที่ไหนอ่ะ
อยู่มือจานอะคิมมา
ก็อาจารย์ถืออยู่
พี่ดูดิเข้ามาดิมาไหม
ยัง ไม่มา
มานะ ดูให้ดีนะถ่ายทันทันนะ มีอาการหนักเว้ย พี่นกมายกมาอะไรนี้นึง
อะไร
มาอยู่ตรงนี้
ไปฝั่งนู้นพี่ฝั่ง
เฮ้ยไม่ต้องก็ได้เราก็ยกก็ได้ไม่ไม่ต้องเรายกดิ พี่คอนเล็กกว่านี้มีเปล่าวะ ฟังมาดิ ของมันป่ะเนี่ย ไม่มีค้อนไม่มีค้อนเหล็กเหรอ
ของเหล็กที่มี
มันไม่มีแรง เมื่อกี้ไปแล้ว
ไปละ
ไปไหน
มีตัวเล็กอาจารย์พอเหรอ
ได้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 
มีไอตัวที่เป็นค้อนครีมเนี่ย นิดเดียว
บ้า ใช่เหรอ
เออ
ขายดีเปล่า เพราะเหล็กไม่มีหรือไง
ไม่มีอาจารย์
ให้ออกรถเอาเอาให้ออกไปวะ เข้าใหม่ ช่องยังไง อันหนึ่ง พี่เดี๋ยวผมจะไขให้ไปนะ เอาไม่เป็นไรเอาไม่ ง่ายคือ คือถอดมันลงต้องใช้ได้ ประเด็นเลยคือที่เคสนี้คือพี่ใช่ปะ ก็เดี๋ยวผมถอดให้ตัวถ้าเกิดว่าเราลองบิดเข้าบิดออกแต่ละครั้งมันใช้ได้ก็ได้แต่ที่ว่าเราต้องถอดมานั่งเรียงไส้ใหม่ใช้เวลานานไหม ต้องรีบนานไหม ไม่เราถอด ถอดไปตรงนั้น ถ้าถ้าบิดไปตามรอบมันไม่ใช้ได้ก็ได้ ไม่ได้นะแต่เครื่องเราติดติดไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวพี่ต้อง รีบไปไหนแม่
ไม่ไม่รีบ
ไม่ต้องรีบหรอกมันทำนาน ถ้าเกิดต้องถอดมาเรียงไส้ใหม่นะ พี่มีคิมล็อกป่ะหาคิมล็อกดิ คิมล็อกสีเหลืองเอ้ยไม่ใช่ผิดเออไขควงสีเหลืองๆอ่ะ
ล็อก สี่แฉกนี่เหรออาจารย์
ใช่ถูกต้อง เยี่ยม จริงๆแล้วในคลิปนี้นะครับวันก่อนได้มีการเอาเป็นตัวอย่างเป็น case study ในการสอนใช้งานนะ เราก็จะแบ่งออกเป็นประมาณสัก สามสี่ อย่างนะฮะซึ่งมีการถกเถียงกันว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของปัจจัยหลายอย่างนะฮะ เบื้องต้นก็คือกุญแจลูกค้ามีดอกนะครับทั้งสองดอกนะครับหนึ่งดอกแรกเป็นของเดิมนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เป็นของแท้นะแล้วก็ไปเปลี่ยนกรอบไปเปลี่ยนก้านไปเปลี่ยนดอกนะครับ ดอกใหม่ก็ไขไม่ได้นะดอกที่สองดอกเดิมไขไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเราก็จะมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ลูกค้าโดยการถามว่าต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไหม ถ้าเกิดแค่แก้ไขเฉพาะหน้าก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ทีนี้กุญแจก็ บิดไปหลายรอบนะฮะแต่บิดบิดไม่คล่องนะฮะ จะต้องใช้คีมล็อกจับอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็ไม่ไม่ดีนะ ไม่สะดวกนะครับ ก็เลยถามลูกค้าว่าสนใจที่จะ แก้เขี้ยวในไหมประมาณนี้นะมีการเปลี่ยนเขี้ยวในนะครับก็จะอยู่ที่อีก หนึ่งพัน บาทเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งปกติถ้าเกิดว่าทำให้แบบสมบูรณ์แบบจริงต้องมีการเปลี่ยนดอกด้วยนะครับ เปลี่ยนดอกของใหม่เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเขี้ยวข้างในให้ใหม่นะฮะ แล้วก็อาจจะต้องแต่งเหล็กล็อกคอ ซึ่งมันยุ่งยากมากเลย แล้วเราก็ไม่ไม่คิดว่าเขาจะน่าจะพอใจ เพราะว่ารถมันก็เก่าแล้วล่ะ อยู่ที่ประมาณปี สองพันหก นะครับ เราก็จึงได้มีการ ถามลูกค้า ซึ่งในคลิปจริงๆจะมีเสียงนะครับ แต่ว่า พอมาฟังดูแล้วเสียงไม่ถึงนะ ก็จะมีการบอกราคาก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะมานะครับ อันนี้ก็ได้มีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนะแล้วเอ้ยมีการแก้ไขแต่งคงแต่งเขี้ยวอะไรที่ที่เล่าให้ฟังครับ แต่ว่า เดี๋ยวเอ่อส่วนหลังเนี่ยคงจะอย่างที่บอกไปนะครับ เราจะให้สมาชิกเท่านั้นนะครับ จะให้สมาชิกเท่านั้นที่ได้ดูนะครับ ยังไงก็ขอบคุณฮะ ถ้าชอบกดไลค์นะ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าอยากเป็นช่างกุญแจ กดกระดิ่งแจ้งนะครับ แล้วก็ถ้าอยากดูเป็น Exclusive จริงๆก็สมัครสมาชิกได้นะครับ เพียงแค่รู้สึกจะแค่ประมาณ สามสิบ บาทนั่นเองนะฮะ ต่อเดือนนะฮะ ต่อเดือน